พระนิพพานนี้ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศกับวัยนะไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นนักบวชหรือเป็นผู้ครองเรือนนี้ไม่เป็นสิ่งที่จะมาเป็นเหตุ ที่จะทำให้ไปไปพระนิพพานไม่ได้นะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเหตุที่จะทำให้ไปได้ยากได้ง่ายเท่านั้นเอง เพราะว่า นักบวชหรือหรือผู้ครองเรือนหญิงหรือชายนี้ไม่ได้เป็นผู้ไปนิพพานกัน ผู้ที่จะไปนิพพานคือจิตใจไม่ใช่ร่างกาย ฉะนั้นจิตใจของทุกคนนี้เหมือนกัน สามารถที่จะนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติได้เท่ากันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นนักบวชหรือเป็นผู้ครองเรือนเป็นคนรวยหรือเป็นคนจน เป็นคนสูงหรือเป็นคนต่ำ สามารถไปถึงพระนิพพานได้ด้วยกันทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าให้เรามาคิดถึงสถานภาพทางร่างกายว่า เราไม่ได้เป็นนักบวชเราไม่ได้เป็นผู้วิชาย เราปฏิบัติธรรมไม่ได้อันนี้เป็นความคิดของกิเลส ความคิดที่จะมากีดกั้นการเจริญ การปฏิบัติของจิตใจของเราให้ไปถึงพระนิพพาน ขอให้เราคิดว่าพวกเราทุกคนเหมือนกันที่จิตใจ จิตใจของพวกเรามีกิเลสตัณหาเหมือนกัน มีความอยากเหมือนกันกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นนักบวชหรือเป็นผู้ครองเรือนจิตใจของพวกเราเหมือนกันทุกคน และจิตใจของพวกเราก็สามารถปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เหมือนกันทุกคน พวกเราทุกคนสามารถละบาปได้ด้วยกันทุกคน ละบาปละอบายมุขได้ สามารถทำบุญได้ทุกคน บุญก็ทำตามกำลังของเราไม่จำเป็นจะต้องทำเท่ากันทุกคน มีมากมีน้อยก็ทำไปตามกำลังของเราก็ถือว่าได้ทำเหมือนกัน การภาวนาก็สามารถภาวนาได้เหมือนกัน ทำจิตใจให้สงบด้วยสมาธิได้เหมือนกัน ทำจิตใจให้ฉลาดด้วยปัญญาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนนี้ ไม่มีอะไรมากีดขวางหรือมาห้ามไม่ให้พวกเราไปนิพพานกัน อยู่ที่ ความศรัทธาความเชื่อของเราอยู่ที่ความเพียรความพยายามของเราเท่านั้นที่จะ เป็นผู้มาตัดสินว่าเราจะไปได้หรือไม่ได้ ถ้าเราไม่เชื่อว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าตอนนี้ ยังสามารถพาเราไปพระนิพพานได้อยู่ ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ต้องไม่ปฏิบัติแล้ว เราก็จะไปรอคำสอนของพระรอไปเจอพระศรีอานกัน ถ้าคิดอย่างนี้ก็ไม่มีวันที่จะไปนิพพานได้แล้ว คือเราชักสะพานเราปิดทางของเราเองด้วยความคิดที่ผิดนั่นเอง แต่ถ้าเราคิดว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าธรรมะเป็นอากาลิโก คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เสื่อมไปตามกาลตามเวลา ไม่ได้เสื่อมไปกับความตายของพระพุทธเจ้า ยังเป็นสันทิฏฐิโกอยู่ ผู้ปฏิบัติสามารถนำเอาไปปฏิบัติและทำให้เกิดผลขึ้นมาได้อยู่ เหมือนในสมัยพระพุทธกาล ถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้เราก็จะได้เกิดศรัทธา เกิดความเพียรขึ้นมา เกิดความขยันหมั่นเพียร เกิดความยินดี เกิดฉันทะ โอ้ เราสามารถไปนิพพานได้